พระคุณเจ้าของเรานะครับ
ข้าวมันไก่ทอด ส้มตำ แถวส้มตำ คนกินส้มตำกันเป็นแถว เข้าคิว แถวลายหนมครก ส้มตำ เมื่อยแล้ว คนอุ้มเมื่อยแล้วอ่ะ ปากถึงจมูกแล้ว
ครับถ้าใครยังไม่มีผืนผ้าขาวแล้วเราให้ทันทีนะครับเดี๋ยวท่านจะมาถึงนะครับ ให้ไปเรียนเลยแบบนี้ ครับกราบอาราธนาพระคุณเจ้าทุกรูปนะครับเชิญสวดพระภิกษุสงฆ์นำศาลาลงฉันเออขอขอไปว่าศาลาลงการเรียนนะครับศาลาการเรียนได้เลยนะครับก็ ตอนนี้ก็ใกล้เวลาตามสมควรนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มในการกล่าวคำถวายผ้ากฐินไปพร้อมๆกันนะครับ ครับเดี๋ยวในการกล่าว
ส้มตำออกไม่ทัน
คำถวายผ้ากฐินนั้นเรียกว่าเราก็จะสร้างอานิสงส์ ผลบุญให้สมบูรณ์ถ้าหากว่าเรามาแล้วเราไม่ได้กล่าวคำถวายผ้ากฐินนั้นก็เรียกว่าการที่เราสร้างบุญนั้นยังไม่สมบูรณ์พอนะครับเพราะฉะนั้นนะสำคัญที่สุดก็คือว่าเรื่องในการกล่าวคำถวายผ้ากฐินนั่นเองครับครับฉะนั้นบรรดาพ่อแม่พี่น้องสาธุชนผู้ใจบุญใจกุศลทุกท่านนะครับ ที่เดินทางมานะครับเดี๋ยวจะกล่าวคำถวายผ้ากฐินแล้วตั้งอกตั้งใจสักนิด ลง เข้ามาในศาลาการเปรียญไม่ได้ยินเลย ไม่ได้ยินเสียงเลย
นี่ตำอะไร
ฮัลโหล ข้างในไม่ได้ยินเลยครับ ผู้ใหญ่ ข้างในเขา
เอารวมได้ไหม เออเออรวม เออ
ฮัลโหลโล โล ขอใครจะมี
ใจ
ฮัลโหลโล ได้ยินไหมแวว เนี่ยเลยเอาเอาตรง ฮัลโหล อ่าเสียงเหมือน ครับด้านในก็ยังมียังพอมีนะครับยังพอมีที่นะครับ
อ้าว
เดี๋ยว
ผสมนะเนี่ยเอาตำไทยผสมมา
เดี๋ยวถ้าผู้สงฆ์ลงมา ในศาลา การเปรียญเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะร่วมในการ
อืม เห็นคนไม่มีเลยเดินเข้าไปเอา
กล่าวคำถวาย
อืม มันไม่หมดหรอกตามไม่ทัน
ท่านที่เกี่ยว
<laughs> คนเห็นไม่มีในถาดมันก็ออกกัน
เข้ามาด้านในก็ได้นะครับหรือว่า
อืม
อยู่ด้านนอกก็ได้นะครับ ครับทางวัดธรรมกายของเขาเขาก็มีคนที่จะกล่าวคำถวายกฐินโอเคครับไม่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมก็เราทางทางด้านสำนักพิธีสงฆ์ผมเองก็ทำหน้าที่ทาง
คนมาเรื่อย
ครับทาง วัดธรรมกายเขามี คนของเขาที่จะมากล่าวคำถวายกฐินนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะถ่ายรูปแล้ว
ๆนี่อะไร มัน มันต้ม มันห้านาทีตก อือหือ
ครับเดี๋ยว ทางด้านศาสนาพิธีสงฆ์นะครับเขาเขาก็มีคนของเขาที่
มีนาไปไหนแล้ว